สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋าคมทีวีนะครับ มาวันนี้มากับทุน สองสองสอง นะครับ เพราะมันเศษในบัญชีนะ เออ โอเคครับ ก็ไปกันเร็วๆนะครับ กับเบ็ดละแปดบาทนะ เออ พอดีเงินมันค้างในบัญชีนะ เออ อ่า สองร้อยยี่สิบสอง บาท เออ มันเป็นเลขสวยก็เลยลองเอามาเล่นดูนะ เผื่อมันได้ โอเคครับ อันนี้ก็วันนี้ก็จิกเงินเมียมาเหมือนเดิมนะ เออ กลัว กลัวมันรู้นะว่าเออ ก็เลยเอามา สองสองสอง ไปเลย โอเคครับว่าเงิน สองร้อยยี่สิบสอง บาทมันจะได้ไหมวันนี้ เออ พอกลับมาเล่น Caishen Wins เหมือนเดิมนะ เออ อาแปะ มาดูกันว่าเฮียแปะเขาจะแจกไหมวันนี้ เออ ก็เวลาเล่นก็บ่ายสองสิบเจ็ดนาทีนะ มาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ ไปครับ ไปกันเรื่อยๆเลย ก็ไม่ได้เจอนานนะ อืม บิ๊กบินไปดิ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ห่างหายกันไป สี่ห้า วันเลยทีเดียว เออ เพราะว่าช่วงนี้ เก๋าคมไปเที่ยวบ่อยนะ เออ ค่อนข้างที่จะเที่ยวบ่อย ก็เที่ยวใน เที่ยวในหมู่บ้านนี่ครับ แถวๆนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะ วันนี้ก็จะมาโชว์เก๋าคมซะหน่อย ไปครับ ทุนน้อยๆก็เล่นไปนานๆนะ บางทีก็อาจ อาจจะไม่นานก็ได้ เออ เพราะว่าส่วนมากเก๋าคมชอบจะเล่นทุนน้อยนะ เออ ก็ไม่มีใครขอเลยนะ ช่วงนี้ก็ไม่มีใครขอว่าให้เล่นเกมอะไรเลยนะ เออ ก็ขอกันมาได้นะ สำหรับเกมอะไรให้รีวิวทุนเท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้ทันทีนะ เออ ไปครับ ตอนนี้ก็รันไปเรื่อยๆนะ ก็ใครสำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเก๋าคมTV ด้วยนะครับอี มาครับทุนก็ยัง ยังไม่ไปไหนมาไหนนะเออรออาแปะมันนอนครับวันนี้ มาดูกันว่ามันจะนอนหรือเปล่านะ ไปชิงฉับครับ เคเข้าเต็มช่องแบบนี้ ถ้าเจมาเมื่อกี้ได้รางวัลหนักเลยนะเนี่ย เออ อืมคิวมาสิบต่อด้วยสิบไหม ไม่มาครับ scatter เหมือนจะมานะแบบแบบอืมแปะนอนอีกแล้วครับ เอออย่างนั้นแหละ แปะนอนมาครับแปะนอนมา หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทโอเค ตอนนี้ก็สี่ร้อยหกสิบสี่บาทไปเรื่อยๆนะกับ bet ละแปดบาท เดี๋ยวถ้ามันขึ้นก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆ โอเคครับตอนนี้ก็เพิ่ม bet ละยี่สิบบาทนะครับ ไปดู bet ละยี่สิบบาทมันจะ มันจะปังมันจะโดนหรือเปล่านะเออ ไปครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะ Caishen Wins ส่วนมากจะ คลิปก่อนๆก็จะเล่นแต่เจ้าบัวนรกนะเออ ก็ลองมาเล่นเกมอื่นบ้างเผื่อเพื่อนๆจะเบื่อกัน มากับ Caishen Wins ครับผมเล่นไม่กี่เกมครับ มีอาแปะ Caishen Wins สาวถ้ำ เออแค่นี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นเกมโปรดเลยนะเออเกม เกมรักเลยนะ มีแต่ให้กับให้ <laughs> ไปดูกันยาวๆเลยนะคลิปนี้ <laughs> ยาวอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำทุนทำทุนเยอะๆนะครับถ้ามันถ้าเล่นได้ผมก็จะต่อจากคลิปนี้เลยเออเพราะว่าผมเงินที่ผมเล่นตรงนี้ผม ซ่อนเมียไว้แล้วนะเออ เพราะว่าหลายคลิปผมเล่นมีแต่ให้เมียอย่างเดียวคลิปนี้ผมจะ ซ่อนเมียไว้กินเหล้ากับเพื่อนๆบ้างนะเอออืม ถูกโอ้โหต่อเนื่องครับชิงทรัพย์ประทัดแตก ป่าตอนนี้ก็หกร้อยแล้วนะจากทุนสองร้อยยี่สิบสองบาท อือประทัด มาอีกไหมอืมคิวมาแบบนี้ ชิงฉับอืมบินมา แตกไปดิ ไม่แตก มาได้แค่นี้ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ ดูแลสุขภาพนะครับเพื่อนๆเอ่อ ระวังโรคด้วย โอ้ทำไมมันเงียบจ้อยเนี่ยเนาะ อ้าว scatter มาสามตัวแล้วครับ มาขออีกตัว ขออีกตัวหนึ่งก็ได้หรือมาสองก็ดี มามามาดิ อืมมันจะไม่มาเลยหรือไง โอ้โหโอเคครับสี่ตัว มาครับมาลุ้นกัน หมุนที่ตัวหมุนก่อนเลยนะแล้วค่อยมาหมุนตัวคูณ แล้วเอาตัวคูณหรือเปล่า ไปครับแรงลมกำลังดีนะวันนี้ อืม ขอไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้โหของฟรีไม่มีแจกเลยหรือเปล่า <laughs> ได้มาฟรีนะไม่ได้ไม่ต้องซื้อฟรีสปินแต่มันไม่แจกหรือเปล่า โอ้ค่อนข้างเกลือเลยทีเดียว โอ้ไม่ โอ้ โอเคครับดีกว่าไม่ได้อะไร ไปครับสองร้อยกว่าบาท สองร้อยหกสิบบาท เดี๋ยว สักพักก็ถึงเวลาจะซื้อฟรีสปินแล้วนะ ถ้ามาหมุนมันจะลดลงไปเรื่อย ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้เข้ามาเล่นนานก็ยังเออพอเล่นได้นะ ไม่ถือกับแย่ ก็ถือว่าได้เลย เต็มสิบก็ให้สักเจ็ดแล้วกันนะเพราะว่าเล่นมาหกเกือบสิบกว่านาทีแล้ว อืมเต็มแถบดิแบบนี้บิน บินครับ J ต่อด้วย J ชิง โอเคหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท ไปครับตอนนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วนะ K อืม A ต่อสิบไหมสิบแตกอืม Q ไปโอ้ย อ่ะแปะนอนอยู่แล้วครับอืมช็อตนี้ว่าไง อืมต้องขึ้นพันกว่าบาทแล้วนะช็อตนี้ โอ้โห แปะนอนสองครั้งนะครับ scatter แบบ scatter โผล่อยู่แล้วครับ หล่นมาแค่ตัวเดียวก็ได้ของฟรีแล้วนะเออโอ้โห เขาแจกจริงครับวันนี้อาแปะ โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห แปะนอนมาสองทีครับ ติดต่อกันเลยนะโอ้โห มาครับ ขยันนอนเหลือเกินหรือว่าวันนี้เปลี่ยนมาเล่นตอนกลางวันหรือเปล่า ปกติผมเวลาเดิมก็จะประมาณตีสองตีสามนะวันนี้ก็ มันอยู่ที่เวลาบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆเออแปะนอนกลางวัน นอนไปสามรอบแล้วแล้วครับ เออ ไปครับดูกันเรื่อยๆเลย สำหรับใครที่พอแล้วก็ถอนซะเออ ทุนสองร้อยได้พันกว่าบาทนะเอออย่าไปบ้าตามผมนะเออ เราผมจะ จัดให้สุดไปเลย เพื่อ พี่ๆน้องๆชาวเก๋าคมทีวีนะเออ จะได้รู้ว่ามัน ชั่วโมงนี้มันเล่นได้หรือเปล่า โอ้โหเต็มแถบไปดิ โอ้อ่างเปาครับอ่างเปาแต่วินมา อืมบิ๊กวินดิ เจ็ดร้อยห้าสิบแปดโอเค ตอนนี้ก็พันเก้าแล้วครับไปเรื่อยๆนะเออ เบ็ดหกสิบบาทนะ ไปครับขึ้นพันกว่าบาทก็ปรับ bet ไปเรื่อยๆนะเออ อย่าไปเล่น bet เดิมอย่าไปเล่น bet เดิมซ้ำๆนะเออเพราะว่ามัน หมุนไปหมุนมาหมด เฮ้ยแปะนอนนะครับโอ้โห ขยันนอนจริงๆ <laughs> โอ้นี่ผมว่าต้องเล่นตอนกลางวันนะเออเพราะว่าขยันนอนนะสำหรับ Caishen Wins scatter ก็มาล่อตาล่อใจหลายครั้งแล้วเนี่ย เข้าฟรีหน่อยสิ ตอนนี้ก็ เกือบ สามพัน แล้วนะ ก็เกือบสิบกว่านาทีนะครับตอนนี้ขึ้นมาเกือบ สามพัน แล้ว จากทุนสองร้อยยี่สิบสองบาทเลขสวยนะเออ ก็มาเล่นตอนกลางวันนะเออตอนคืนเก๋าคมก็จะหนีไปดูบอลนะช่วงนี้บอลพรีเมียร์ลีกกำลังเปิดฤดูกาลนะเออ ทีมใหญ่แบบสกอร์สูงเลย โอ้โหถูกใจสายนักลงทุนเลย เปิดฤดูกาลนะครับทีมใหญ่แบบ เก็บแต้มเก็บสามคะแนนหมดเลยครับโอ้ ยิงกันทีมีแต่ ห้าหนึ่ง สามศูนย์อะไรอย่างงี้ โอ้ ต้องดูกันยาวๆนะเนาะ อ้าว scatter ของฟรีมาหรือเปล่า โอเคครับ ของฟรีทีเด็ด ไปครับสูตรเดิมเลยนะ หมุนตัวตัวหมุนก่อนแล้วค่อยมาหมุนตัวคูณ อืม ไป ของฟรีครับ ให้รอบเดียวแค่นั้นแหละ <laughs> มา มันต้องแตกหรอวะ เจ็ดฟรีหมุนเนี่ย สองพันแล้ว เออ สำหรับเพื่อนๆ ใครที่ ใครที่แบบถอนก็รีบถอนซะนะ เออ ได้ขนาดนี้แล้ว ทุนไม่ถึงพัน ทุนสองร้อยกว่าบาท เออ ได้มาสามพันแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย สี่พันแล้วครับ โอ้โห อู้ ช็อตนี้ จะ จะ อื้อหือ ไปเรื่อยๆ อื้อหือ มีแต่แตกใหญ่ๆ โอ้โห สองพันแปดแล้ว ไปครับ หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาท โอ้โห ห้าพันละ โอ้โห รีบถอนซะ เออ ถ้าใคร พออยู่พอกินก็รีบถอนนะ เออ อย่าไปบ้าตาม มาดูเงินรางวัลรวม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ก็ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทแล้วนะ เออ ไป ปรับเบ็ดไป เบ็ดละร้อย โอ้โห ถึง ห้าพัน แต่วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรนะ เล่นไปเล่นมามันได้ เล่นไปเล่นมาขึ้นเฉยนะ เออ นี่ครับ เดี๋ยว พอมีเงินไปทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูนะ เออ เดี๋ยวถ้ายังไงมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวบอกอีกทีนะ ช่วงนี้ ก็ให้มาเม้นกันให้มาอะไรกันอย่างงี้ เดี๋ยวผมมีเครดิตแจกนะ เออ ก็เข้ามาร่วมสนุก เข้ามาเม้นไม่รอเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแจกเลย อ้าว จัดให้เลย หกพัน แล้วครับตอนนี้ ไปเรื่อย โอ้โห หกพัน หมื่น หมื่นก็ต้องถึงอ่ะ โอเค กับทุน สองร้อย คุณฟังไม่ผิดนะ คุณทุน สองร้อยยี่สิบสอง บาท มาได้ขนาดนี้ โอ้โห ต้องรีบเล่นนะ เออ เพราะว่าตากผ้าไว้ เหมือนจะครึมเหมือนฝนจะตกนะ เออ เดี๋ยวเมียมาแล้วเมียด่า ไปเข้าแบบจัดหนักๆให้หน่อย แปะนอนมาก็ได้ ประทัดแตก เบ็ดหนึ่งร้อยถ้าเข้า ต้องมาแล้วแหละ เออ ของฟรีต้องมาแล้วแหละ ถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โห ลุ้นอันสุดท้ายครับ โอ้ ไม่มาครับ จังหวะ โอ้ แต่ว่าได้ มันเข้าฟรีสปินเยอะมากแล้วนะ เข้าฟรี ปกติผมชอบซื้อเอา แต่นี้มันเข้าให้เลย มาลุ้นเอา อันสุดท้ายเหมือนเดิมนะ ไม่มา <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ย สองรอบติดนะ เออ น่าเกลียดเกินไปไหม เพื่อนๆ มาล่อตาล่อใจสองรอบนะเออแล้วมาแบบทีมาสามตัวแล้วมาให้มาลุ้นตัวสุดท้าย โอ้โหให้ตายสิ อืม แล้วแบบ ตอนนี้ <laughs> จากหกพัน ลงไปห้าพันแล้วตอนนี้ <laughs> ไปครับหมุนกันเร็วๆเลย <laughs> ไม่มา ไม่มาอีก โอ้โหมันจะอ้าวอาแปะนอนกลางวันอีกแล้วสวยครับโอ้โหเต็มแถบครับแบบนี้ โอ้โห โอ้สองรอบ โอ้งานนี้ งานนี้โอ้โห เกือบหมื่นครับงานนี้บิ๊กบินแตกไปดี โอ้โห แปดพันหกร้อย อ่ะไม่หมื่นไม่เลิกอะงานนี้ คือมาไกลขนาดนี้แล้วครับ ถ้าหมื่นเนี่ยผมเลิกเลยเออปิดคลิปเลย คลิปหน้าแจกพ่อม โอ้โหอาแปะแม่งเมื่อกี้นอนนอนกลางวันแบบ ต่อกันสองสองทีเลยนะเออ โอ้ดวงดีชิบหายเลยวันนี้ พระเจ้าเลย อ่า เพื่อนๆถ้าเล่นได้ขนาดนี้ สมควรถอนนะเออผมย้ำเลยสมควรถอนนะเออ เดี๋ยวก็มาบ่นอีกว่าโอ้ เล่นเสียเล่นอะไร <laughs> โทษช่องเก่าคงไม่ได้นะ <laughs> ไปครับเรื่อยๆขึ้น เก้าพัน ทำไมมันขึ้นยากจัง เออ แปะต้องนอนไม้แล้วแหละ นะค่อนข้างที่เงียบอยู่ ได้ทีละสามสิบบาทอี อืมสามร้อย ไป เอาแบบขอช็อต เต็มแถบหน่อยดิ เออ ไปผมแนะนำนะช่วงนี้สลับเกมกันเล่นแบบ เออเกมเกมนี้เว้นระยะห่างให้เกมนี้บ้างอะไรเนี่ยเออพอเล่นแต่เกมเดียวผมว่า มันไม่ได้แตกให้ทุกวันหรอกเกมเดียวอ่ะ เออ สักอาทิตย์หนึ่งเล่นสักสี่ห้าครั้งอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนไปเล่นอีกเกมหรือว่าไปเล่นเกมเก่าๆเลยก็ได้ผมว่าเออสำหรับผมผมว่ามันแตกนะ อย่างนั้นน่ะ เออพวกเกมเก่าๆอ่ะ พี จี อ่ะมันแจกอยู่แล้ว เนี่ยผมแต่ก่อนไอ้ช่วงนั้นผมเล่นวัวตอนนี้ผมก็หันมาเล่นอาแปะเหมือนเดิมแล้วแต่ผมก็จะวนไปเกมวัวอีกแล้วก็วนไปสาวถ้ำอีกนะครับช่วงนี้เอออยู่กับเกมเดิมไม่ได้หรอก อืมอืมบินมา มาเอาดิ เก้าพันไปละพันกว่านะเออผมเลิกนะครับเออได้ก็มา เก้าพันสองร้อย ยี่สิบสาม บาทครับเออ ไปครับเลิกครับ